สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles วันนี้เราจะมาทำคั้นส้มผักด้วยค่ะพี่น้อง ทำคั้นต้นหอมนะคะทำผักดองนะคะ ทุกคน นี่ก็วันนี้ไปตลาดเขาขายในราคากำละ 20 บาทค่ะทุกคน อันนี้ 40 บาท อ่ะเขาจะเริ่มคั้นแล้วนะคะ ลูกชายตัดรอเราไปตลาดกลับมาก็มาคั้นผักดองต่อนะคะ วันนี้พ่อครัวไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เลี้ยงวันเกิดย้อนหลังนะคะ ก็เลยทานซื้อแบบหอยเมนูหอยมาทานกันนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพ่อครัวจะลงมือคั้นแล้ว ก็จะโรยเกลือนะคะ คั้นไปเรื่อยๆนะคะ คั้นเอาน้ำเมือกมันออกนะทุกคน ไม่ต้องใช้ถุงมือเพราะว่าเราล้างมือสะอาดแล้ว ก็เป็นอย่างนะพี่น้อง ทำกินเอง
ทำกินเองทำขายก็ได้
วันนี้ ผักสดไป ปกติเขาจะเอาไปตากให้มันเหี่ยวก่อนนะทุกคน นี้เรา ทำต้นปี 69 นะคะ 21 มกราคม 2569 ก็เริ่มศักราชใหม่เลยทำ คั้นผักดองปีนี้นะคะ ในปี 69 นะคะทุกคน คั้นไปมันก็เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกนะ ถ้าอากาศร้อนก็1 วัน
ครับ
นะคะ
1 วันก็ได้กินนะครับ
1 วัน
อันนี้ก็ 2วัน
คั้นไว้พรุ่งนี้ก็กินได้ อันนี้ก็2 วันนะคะทุกคน
ได้พิษพัดลมในสายตา เอาถาดไม่พี่คนนั้นนะ ถาดกระมัง
ปั้นแล้ว
ดีอยู่ แต่พันกว่าบาทอยู่
เรามาคั้นต่อนะคะทุกคน คั้นไปเรื่อยๆนะ โรยเกลือเลย คั้นแบบโบราณนะคะ
บ่แสบจะได้แสบตาปานนี้เนาะ <laughs> แต่ว่าหมู่เขาคั้นมื้อนี้เขาก็
ปกติแล้วถ้าเราไม่อยากให้แสบตานะคะทุกคน แล้วถ้าหอมนี่ยังสดอยู่ เราก็จะเอาไปตาก เอาไปให้ผึ่งให้มัน
พอมาแห้ง
แห้งนะคะ ให้มันตากแดดนะคะ ให้มันอ่อน แล้วก็อากาศความขื่นของหอม มันก็จะไม่ได้เข้าตามากนะ อันนี้เรามาทำสดๆเลยนะวันนี้ค่ะ ปกติเขาจะทำให้มันเหี่ยวๆก่อน คือเอานี้แล้วก็ตัดไปตากแดดสักครู่หนึ่ง ก็จะทำให้เวลาเรามาคั้นแล้วก็ไม่แสบตานะคะ ก็คั้นหอม คั้นส้มผักบัวนะ เขาจะเรียกคั้นส้มผักบัวหอมเลยนะคะ ก็ทำได้หลาย แต่ละเจ้าก็ทำไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เจ้าของเราก็เคยทำกินมาตั้งแต่โบราณนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ทำแล้วก็เราจะใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ล้างน้ำซาวข้าวไว้รอแล้ว เราหุงข้าวแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวมาใส่นะคะ คั้นออกนะคะทุกคน
เปลืองแน่ได้เกลือแต่มันบ่เค็มดอก เฮาคั้น คั้นเอาน้ำให้มันออกก่อน
เอาน้ำรินออกนะคะ บางเจ้าเขาจะคั้นแล้วล้างนะ แต่อันนี้เราไม่ล้างนะทุกคน เราคั้นจนออกหมดแล้วนะ ถ้าเป็นผักเสี้ยนเราจะล้างนะ คั้นแล้วก็ล้าง อันนี้ไม่ต้องล้างนะคะ ต้นหอม
ผักเสี้ยน ผักกาดเขียว เขาล้าง
ล้าง
ล้างเอาคืนมันออก
บางเจ้าเขาก็ล้างนะคะ คั้นหอมแล้วก็ล้างให้สะอาดก็ได้นะคะ แต่เราไม่ล้างหรอก เราถือว่าอันนี้ เขาบอกว่าตามคำโบราณเขาบอกว่าน้ำซาวข้าวก็จะเป็นยานะคะ ยาแก้เบื่อนะคะ คือมันก็จะตัดกันกับผักดองนะคะทุกคน อันนี้เป็นยานะคะ เป็นยาแก้เบื่อ น้ำซาวข้าว เขาก็เลยเอามาใช้ตัดกับผักดอง มันจะกินแล้วมันก็บางคนก็แพ้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นยานะคะ ตามความเชื่อโบราณ แต่หลายคนเขาก็ทำแบบนั้นนะทุกคน แก้เมาแก้อะไรได้นะคะ น้ำซาวข้าว นี่นะคะเกิดเป็นผักดองแล้ว
ปรับตัว
นี่ค่ะ ผักคั้นเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เราสามารถที่จะใส่ถั่วงอก รวมก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าจะเป็นกะหล่ำ
กะหล่ำ
ถั่วงอกนะคะใส่ผสมกันได้นะ แต่นี้แอดมินไม่เคยใส่หรอกแต่ว่า ส่วนใหญ่นะคนเขาจะใส่ นะแอดมินก็ คั้น ผักหอมเลย อย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาผสมกันนะคะทุกคนโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ
น้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้เด้นี่
ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะทุกคน
จะเอาหอมใส่เด้อบัดนี้
หอมใส่แล้วนะคะ ใส่ลงในโหลเลยนะ อันนี้เราคั้นน้ำซาวข้าวไว้แล้วก็เลย ใส่ไว้เลยแต่ไม่เป็นไรนะคะใส่ ก่อนใส่หลังก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้นะคะ
ใส่ก่อนใส่หลังก็มีค่าซ้ำเดิม น้ำซาวข้าว
ไปเลยนะคะ โอเค คั้นหอมเลยนะคะทุกคนหรือว่าคั้น ส้มทำส้มผักดองนะคะก็ ในวันที่ 21 มกราคม 2569 นะคะ ก็
แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป
หวังยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับสาระและความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
เด้อผงนัว
ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะโรยผงชูรส นะคะผงนัวไว้ข้างบนนะคะทุกคน ให้มันเปรี้ยวเร็วนะคะ นะคะปิดฝา กดนะคะก่อน ก็ปิดฝาก็ถือว่า คั้นหอมเลยก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนก็คงจะถูกใจเมนูของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ